สวัสดีครับ ช่วงนี้มาแต่เช้าเลย ตอนนี้กำลังหกโมงเช้า จากช่วงนี้ ไปทำงานแล้ว มีงานทำ งานก็อยู่ไกล งานอยู่ฝั่งเมือง ก็เลยต้องเตรียมตัวแต่เช้าแหน่ ออกไปเจ็ดโมง ออกไปเจ็ดโมง ฮอดพู้นก็ประมาณเจ็ดโมงกว่า กินข้าวกินน้ำ เข้างานสองโมง เลิกหกโมงครึ่ง <laughs> มืดตึ๊บแต่ละมื้อ เลิกงานหกโมงครึ่ง คือจ่อยแท้พญาไก่ ไก่น้อยช่วงหนึ่งหั้น ให้ข้าวเปลือกกินบ่เป็น ตัวกิน ตัวบ่กินเสร็จ ตัวใดกินเป็นก็รอด โอ้ย อาการคอดอกสาหัสแรง โอ้ย หางกำลังเป็นปุ่ม กินกินกิน ให้แต่ยามมื้อเช้าเทื่อเดียว มื้อแลงกลับค่ำฮอดบ้านก็ทุ่มหนึ่งทุ่มครึ่ง มื้อคืนฮอดทุ่มสี่สิบพู้น คืนฮอดบ้านทุ่มสี่สิบ ช่วงนี้ก็ไปแต่เช้าแหน่นี่ แล้วนี่ก็สิไปหาเตรียมกับข้าวเตรียมน้ำไป มันก็ไปใหม่ยังบ่ทันจักหม้อง <coughs> จักอิหยังอยู่ไสอยู่ไสอยู่ ตัวใดกินข้าวเปลือกบ่เป็นก็เสร็จเนี่ยไก่น้อยหั้นไปแล้วสามสี่พู้นแหม เฮ็ดจั่งใดช่วงจังหวะมันบ่มีเงินซื้อ ไก่เลี้ยงออกจากตู้ฟักก็แนวนี้แหล้ว กินให้หัวอาหารกับข้าวปลายแต่น้อย ข้าวเปลือกใหญ่อีหลีมันจั่งจักกิน ช่วงนี้ก็มาแต่เช้าแหน่ บ่ได้ซ่อมคอกไก่เลย พญาไก่เราใกล้สิได้ลองแล้วบ่ ใกล้สิได้ลองแล้ว อย่าไปหลง ฮบกันเดะสองพ่อลูก ยังบ่ค่อยได้อยู่บ้าน